สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มากินข้าวกันเนาะน้องอีคิวกับพ่อหวานแม่ตุ่นเนาะค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับนี่นิว
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
<laughs>
ดีค่ะ
เผาปลานิลค่ะเมี่ยงเนาะ
ข้าว
หืม
ข้าวผัด
ข้าวผัดอยู่ใส่ข้าวเหนียว
ข้าว
เอากินนี่นี่
กินข้าวเช้าพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อกำลังละ
มาครับมา
ลงมือนี่ดอก
<laughs> แซ่บเนาะ
แซ่บ ซีมกันเด้อแซ่บบ่ อือหือ เยี่ยม
แซ่บ ตา
เอามันมันจะตานะ ตรงนั้นตาหนึ่งบางนี้ตาหนึ่งคนละตา
ตาเอซีข่อย
มามาครับบัดนี้
สวัสดีค่ะ กินข้าวนะคะ ลวกเส้นกันเลยพวกเรา
เลี้ยวหอย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเจียวให้
เอาคนละอันคนละอัน
เลี้ยวหอย
จิ้มขึ้นมาเลยจิ้มมามัน มันมีสองตา คนละตา มาเอาตาคนนี้นำจังหน่อยเด้อลูกเด้อ
ครับ
หืม
เค็ม
ลูกตายายก็มีนี่
อืม
เอากินมานี่เอาข้าว กินแซ่บๆ อู้ย่างปลานิลย่างคักเนี่ย อืม เยี่ยม
อืม
คักกันน่ะ
โอเค
มันก็เพชรตัวมันจำเจียว เนื้อเปล่าให้บ่เอา
คนมาจักเลยแล้วก็เจ๊กเลย
อิ่มเลยค่ะอิ่ม
น่ะไม่ได้ไว้แฮะ
เออิ่ม
ต้องใจกินมาจากนั้นพุ่น
เออ
อืม
เออ
พูดไปซื้อน้ำ น้องเคี่ยวคนก็อิ่มเลยเนาะค่ะ
ไปแล้ว
โอ้ลูกไฮโล มันคิดดีแล้ววะ มันสิบ่พอได้แม่นอีหลี
นี่เนาะ
ลูกไฮโล
อ้าว
กระดูกมันเถอะ
ลูกได้นางมันแหม
งานบ่ขาดเลย
ต้องหกศอกไปศอกเก็บไว้กันครับ
น้ำมันได้ไหน
ไม่น้อย ไม่แบกมาไหวนะพ่อมัน มันใหญ่กว่าอายุ ไม่ต้องเนี่ย มันทำให้เตี้ยวทั้งหลาย
อ่าลวกเส้นค่อยค้างโคกมัน <laughs> เสียดายมันเนี่ย บอก
มันลวกกันเละหมด
ตัดไม้กำลังมันมือห้ามเลย
ไอ้ช่างกันแล้วนี่
งานงง
รู้รู้อยู่เฮ้ยกูนึกว่าอีหญิงอยู่นี่
นี่ปฏิเสธแล้ว แล้วก็คนผู้ใหญ่แล้วเนาะมาหากันเนี่ย
เอาเบิ่งแล้วคันบ่ได้แม่นเอาบ่มีเนื้อคัน
อืม
อืม
นั่นเพราะ
ถ้าขันบ่ออก
แซ่บบ่นิ้ว
ใช้ ใช้ไฟฟ้าสำคัญ นี่เหรอ
ตลาดตลาดเหรอเจ๊
มันได้กินข้าวแซ่บขนาดเนาะ พ่อแม่พี่น้อง
อืม
มีแต่ปากแล้วจ้ะ
ผู้ใดก็เงียบเลยเนาะ มีแต่คุณแม่ยายเว้าแม่นอ เห็นบอกเขาแกงผักขี้เหล็กเมื่อคืนนี่ อู้คักขนาดกลัว
<laughs>
อยู่น้ำบุญมาพันดวง บุญมา
สร้าง
มึงแต่หมุน บุญมาพันเดียว
บุญมาพันดวง แล้วเขาก็ กินปลานิลเนาะ
นี่เป็นพี่น้องเลย
เมนูนี่ เยี่ยม กินสิเบิดแล้วบัดเค็มพะนะ
ค่ะก็มาเบิ่งอัน เพิ่น โจกถ่านเนาะค่ะมื้อเช้านี้เนาะน้องหญิงบ่ได้ถ่ายเนาะ ได้เตาละส่ำนี้ล่ะค่ะจักสอบนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้หกสอบเนาะค่ะ
นี่ดิสดเจ็ดก็ได้บ่เต็ม
สอบที่เจ็ดบ่เต็มนะคะ เพิ่นก็สิเย็บปากมันเนาะบัดนี้
ตัดนี่ไป ตัด
อันนี้ก็แปลงผักน้องหญิงเนาะค่ะ น้องหญิงกินสิเบิดแล้วค่ะมันแก่เบิดแล้วเนาะ กินบ่ทันเนาะค่ะ นี่ค่ะ มันเซางามแล้วเนาะ มันแก่เบิดแล้วค่ะ ไอ้ผักชีนี่มันก็อันนั้นเบิดแล้วเนาะ ผักชีลาวแฮ่งเปื่อยเบิดแล้วค่ะ เบิดแล้วผักชีลาว นี่นะคะ เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นแปลงผักเนาะค่ะ ผักก็แก่เบิดแล้วเนาะ เก็บกินเบิดแล้วเนาะค่ะ อันนั้นก็ต้นขนุนน้องหญิงเนาะ หนึ่งแม่ตุ่นเพิ่นสิตัดได้อันหยิบปากสอบเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเตาที่เอาฟืนออกเอาถ่านออกแล้วเนาะค่ะ ก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะ น้องหญิงก็ถ่ายให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วค่ะ เบิ่งแม่ตุ่นเนาะค่ะ พ่อหวานเพิ่นขึ้นไปเอาอันพร้าวเนาะ มาตัดไม้คือเก่าแล้วค่ะมื้อนี้ ไม่ได้ไปไสเนาะค่ะ ตัดไม้ค่ะ เย็บบ่ให้ถ่านมันหลุดออกแม่
อืมเย็บบ่ให้ถ่านหลุดออกแล คันถ่านมันก็หลุดเลย ต้องเย็บ
<coughs> เพื่อสิได้แต่ละเตาแต่ละถ่านเนาะค่ะ ใช้เวลาเป็นอาทิตย์ค่ะ
โอ้ยบ่ว่าแล้วเก้ามื้อ จั่งจกได้
เพื่อเตาสิติด เพื่อเตาสิเย็น เพื่อถ่านสิอันเพื่อไม้สิไหม้เบิดเนาะค่ะ ใช้เวลาโดนค่ะเตาแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นเตาไอ้เป็นถังเหล็กถังน้ำมันสองร้อยลิตรนะมันสิเผาได้ไวค่ะนะ สองมื้อก็ได้อันเป็นถ่านแล้วค่ะ อันนี้มันใช้เวลาโดนเนาะ แต่มันก็ได้หลายสอบกว่าไอ้เตาเหล็กเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้น้องหญิงก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า